ลิลลี่จูลี่ฮวงจุ้ยในขณะนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาลอสแอนเจลิสค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะความลับสัมมนาโทนี่โรบินที่เพิ่งจบไปนะคะเมื่อปลายเดือนมกราคม มีคนดูทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ล้านคน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศค่ะ วันนี้เราพูดถึง สาม กุญแจสำคัญที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ หนึ่ง ลูกค้าคุณเป็นใคร สอง คุณมีข้อเสนอที่ลูกค้าไม่สามารถปฏิเสธนะคะ สาม ให้ลูกค้ามากกว่าที่ลูกค้าคาดหวังค่ะโทนี่โรบินพูดถึงบริษัทหนึ่งนะคะ ที่เขาทำตามนี้เลยนะคะ บริษัทนั้นคือบริษัท Zappos ค่ะนะคะคนที่ค้นคิดคือมิสเตอร์นิกนะคะมิสเตอร์นิกเนี่ยนะคะเขารู้เลยว่านะคะปัญหาของคนที่ซื้อรองเท้าไซส์ไม่ถูกนะคะแล้วก็สีไม่ถูกจะเป็นอย่างนี้ประจำเลย ดังนั้นเนี่ยเขาเลยมีไอเดียส่งให้ลูกค้า สิบ คู่ค่ะ ให้ลูกค้าลองค่าส่งขาไปฟรี ค่าส่งขากลับฟรีเห็นไหมคะเขา excite ทำให้ลูกค้าตื่นเต้น มีข้อเสนอที่ลูกค้าไม่สามารถปฏิเสธได้ ให้ลูกค้ามากกว่าที่คิดนะคะ ผลปรากฏว่าแรกๆเนี่ยทุกคนไม่เข้าใจนะคะ แต่หลังจากนั้นประสบความสำเร็จมาก มากจนทั้งบริษัท Amazon มาขอซื้อกิจการทั้งหมดมูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ เป็นมูลค่าเกือบ สี่หมื่น ล้านบาท เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะมิสเตอร์นิกให้ความสำคัญเรื่อง customer service มากนะคะ ตอบลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นี่คือ สาม กุญแจสำคัญนะคะที่คุณจะประสบความสำเร็จนำไปใช้นะคะ ถ้าเห็นว่าข้อความนี้มีประโยชน์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยค่ะ